ตอนนี้กำลังจะมาสาธิตวิธีการโพกผ้าแบบอาหรับนะครับ แต่แบบนี้เขาเรียกว่ากุตรา เปสระบันแบบกุตราก็คือแบบนี้ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องพับไป วิธีพับเนี่ยพับอย่างนี้มันยาก ต้องยกเข่าขึ้นมานิดนึงปั๊บเข่าปั๊บพับอย่างนี้ ก็พอดีด้านนี้ปั๊บแล้วก็สลับ ให้เท่ากัน แล้วก็ อันนี้อยู่ข้างในปุ๊บ นี่ปั๊บ
อืม
แล้วก็บิดออกข้างนอกได้ ประมาณ3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งตามใจชอบพันมาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เดี๋ยวเหน็บไว้นี่ นี่แล้วก็ค่อยมาแต่ง เดี๋ยวค่อยมาแต่งให้สวยๆอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
อันนี้พอ
ใส่แว่นนี้ได้เลย
พันเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับนี่
ฮะ นี่ใส่แว่นไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
จริงนี่แว่นเอา
เขาแน่นอนมาก